ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กชายชื่อต้นกล้า เขาเป็นเด็กขยันและชอบช่วยเหลือคนอื่น วันหนึ่ง กษัตริย์ประกาศว่า เราจะหาผู้สืบทอดบัลลังก์โดยจะมอบเมล็ดพันธุ์ให้เด็กทุกคน ใครปลูกแล้วออกดอกสวยที่สุด จะได้เป็นรัชทายาท
ต้นกล้าดีใจมาก เขารีบนำเมล็ดพันธุ์กลับบ้าน รดน้ำ ใส่ปุ๋ยทุกวัน แต่หลายเดือนผ่านไป เมล็ดนั้นก็ไม่งอกเลย เพื่อนๆคนอื่นเริ่มอวดต้นไม้ของตน บางคนมีดอกสีสดใสเต็มกระถาง
เมื่อถึงวันประกวด ต้นกล้านำกระถางที่มีแต่ดินเปล่าไปถวายกษัตริย์ด้วยความกลัว แต่ก็ไม่ยอมโกหก กษัตริย์ยิ้มและประกาศว่า ต้นกล้านี่แหละคือผู้ชนะ เพราะเมล็ดพันธุ์ที่เรามอบให้ทุกคนเป็นเมล็ดต้มที่ปลูกไม่ขึ้นเลย มีเพียงเจ้าที่ซื่อสัตย์ไม่เปลี่ยนมั่น ทุกคนตกตะลึง และตั้งแต่นั้นต้นกล้าก็กลายเป็นแบบอย่างของความซื่อสัตย์ในหมู่บ้าน